ตอนอาบน้ำอ่ะ
อ่ะแล้วหนู fresh ไหมล่ะครับ
เฟสแต่มามีอ่ะ
fresh มาก
หนูก็เหมือนกันอ่ะ มามีก็อะไร
แล้วหนูเข้าใจถึงประโยชน์ของน้ำยังลูก
รู้แล้วค่ะ
ถ้าใส่ไม่ได้ให้ขยับเขียวๆ ขยับนิดนึง เออ แล้วลองใส่ใหม่
ได้แล้ว ดึงมัน
เวลาดึงอ่ะมาดึงไม่ต้องจับสีเขียวดึงเฉยๆเลย เออ สบาย เยอะ ขอดูหน้าน่ารักน่ารักหน่อย ว้า say goodnight หน่อยที่รัก Say goodnight goodnight กับกล้องหน่อย
คุณนาย คุณนาย
ใครตดคะ
หนูอยากตดกล้อง
ใครตด
นี่กล้องที่หมามี กล้องที่หมามีมั้ง
กล้องตดเนี่ยนะ
ใช่